มันเป็นสิ่งที่สำคัญของประเทศนี้นะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องสร้างเศรษฐกิจฐานรากของประเทศของเราเพื่อให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศเนี่ยสามารถมีเงินจับจ่ายใช้สอยและสามารถที่จะหลุดพ้นจากความยากจนนะครับและมุ่งหน้าไปสู่ความร่ำรวยได้ เรามีโครงการที่สามารถทำให้ลูกหลานไทยเนี่ยสามารถที่จะร่ำรวยได้ ก็ปัจจุบันนี้เราก็มีโครงการโคเงินล้านโคล้านครอบครัว นะครับซึ่งได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ ในกรอบวงเงิน ห้าพัน ล้าน นะครับแล้วก็ สามารถที่จะปล่อยกู้ให้กับพี่น้องกองทุนหมู่บ้านนะครับโดยผ่านธกสมาที่กองทุนหมู่บ้านแล้วก็ให้พี่น้อง กู้ได้ครอบครัวละ ห้าหมื่น บาทไปซื้อโคเพศเมียนะครับสองตัวนะครับเพื่อที่จะต่อยอดเป็นโครงการโคล้านครอบครัวและโคเงินล้านซึ่งสามารถที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่เลี้ยงวัวเนี่ยสามารถหลุดพ้นจากความยากจนแล้วก็รวยได้ โคที่เอาไปสองตัวเนี่ยมันจะกลายเป็นสิบตัวภายในสามปี สามปีถ้าเราคืนเงินธกสห้าหมื่นเราก็ยังเหลือเงินอีกสองแสนห้า ถูกไหมครับมันเป็นอะไรที่วิเศษสำหรับพี่น้องกองทุนหมู่บ้านอย่างยิ่งที่สามารถต่อยอดไปถึงความร่ำรวยถ้าหากเลี้ยงถึงหกปีเนี่ยจะมีวัวสิบสองตัวสามารถขายวัวได้เป็นเงินหนึ่งล้านห้าหมื่นบาท นะครับทำให้พี่น้องกองทุนหมู่บ้านซึ่งไม่เคยจับเงินล้านเลยเนี่ย ทั้งชีวิตครอบครัวตัวเองเนี่ยไม่เคยจับเงินล้านได้จับเงินล้าน นะครับแต่โครงการโคล้านครอบครัวสามารถเปลี่ยนชีวิตที่มีแต่หนี้ให้สามารถหลุดพ้นแล้วสามารถมีความร่ำรวยได้เป็นโอกาสของลูกหลานไทย แล้วถ้าอยากต่อยอดไปถึงความร่ำรวยจริงๆเนี่ย ในสิบปีเนี่ยสามารถจับเงินเจ็ดล้านถึงสิบล้านได้ เพราะจะมีวัวนะครับที่ออกลูกออกหลานมันเนี่ยเป็นจำนวนทั้งสิ้นสองร้อยแปดสิบแปดตัวเขาเรียกวัวคณิตศาสตร์ คิดแบบคณิตศาสตร์ทำแบบวิทยาศาสตร์นะครับแล้วมันเกิดขึ้นจริงแล้วก็ทำได้จริงนะครับทดสอบสามร้อยครอบครัวก็สำเร็จทั้งสามร้อยครอบครัวกองทุนหมู่บ้านให้เงินไปอีกพันครอบครัวก็สำเร็จทั้งพันครอบครัว